สนับสนุนช่องครับพาลิเซรั่มครับ ครบจบทุกปัญหาสิวลดความมันบนผิวบำรุงผิวกระจ่างใสครับฟื้นฟูสภาพผิวครับ สกัดจากธรรมชาติ บ่มีสารที่เป็นอันตรายครับมีอย.สนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์โทรข้างล่างครับช่วงนี้มีโปรครับ สองร้อยเก้าสิบ แถมครีมกันแดดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ จากพาลิเซรั่มครับ
สวัสดีครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ มื้อนี้แนวทางหวยฮานอยวันที่ ยี่สิบ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อวานนี้ แตก หนึ่งสามสามหนึ่งครับ ถ้าผู้ใดฟังก็สิ อาจารย์ก็บอกว่าเบิ้ลสามสามหนึ่งหนึ่งเนาะครับก็มาหนึ่งหนึ่งครับ ครับ บันทึกเสียงท่ามกลาง เสียงฟ้าห้องบึ้มๆครับ ว่าสิ มาเขาในโทรศัพท์ก็ ต้องขออภัยครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ สามหนึ่งห้าแปดเจ็ดครับ สามหนึ่งห้าแปดเจ็ด วิ่งรูดเป็นสามกับหนึ่งครับ สองตัวเป็นสามหนึ่งตัวเดียวเป็นสามครับ สามนี่เน้น ปกติครับปกติครับสาม ครับ ชุดสองตัวจอครับสามหนึ่งสามห้าสามแปดสามเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้านี่ พอๆกันครับจะตัดสินใจให้หนึ่งศูนย์ครับมาบ่อยครับ ชุดสามตัวครับ ชุดสามตัวหรือว่าแนวทางสามตัวครับ ห้าสามหนึ่งห้าสามเจ็ด หนึ่งห้าแปด ห้าแปดเจ็ด หนึ่งสามสามครับ เบิ้ลสามสามครับเมื่อนี้เบิ้ลสามสามหนึ่งหนึ่งยังน่าสนอีกครับเบิ้ลครับ เน้นครับ เน้นหาสามหนึ่งครับ หาสามหาหนึ่งสามหนึ่งครับ เน้นหาสามหาหนึ่งสามหนึ่ง เน้นเน้นกับสามหนึ่งครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบื้องแรกกับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ส่วนมากก็ เขาเจาะครับ สองมือมาแล้วครับที่เขาตัวเจาะครับก็ ซื้ออย่าลืมซื้อตัวเจาะน้ำครับแล้วก็มาเน้นเอาตัวที่อาจารย์บอกว่าตัวเน้นนี่แหละครับ ครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เขามาทักมาทายมาสวัสดีมาเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ แล้วก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณครับ ผู้ใดสิสนับสนุนกะค่าน้ำชากาแฟค่าเน็ตก็ข้างล่างครับ ครับมื้อนี้ผู้ใดมาเบิ่งกะขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับ